นิทาน แมวน้อย10,000ชาติ
แมวน้อยผู้กล้าหาญ ไม่ว่าแมวสาวตัวไหน ก็สนใจจะเป็นเจ้าสาวของแมวน้อยผู้กล้า แมวสาวบางตัว หาปลาตัวใหญ่มาเป็นของฝาก แมวสาวบางตัว จับหนูตัวโตมาเป็นของขวัญ แมวสาวบางตัว เก็บลูกไม้แปลกๆมาเป็นของกำนัล แมวสาวบางตัว ก็ช่วยเลียลายเสือของแมวน้อย แมวน้อยประกาศว่า ข้าตายมาแล้ว10,000 ครั้ง ไม่ว่าเรื่องอะไร ข้าก็ไม่ยี่หระ แมวน้อยชอบตัวเองยิ่งกว่าใครทั้งสิ้น มีแมวสาวสีขาวสวยเพียงตัวเดียว ที่ไม่สนใจแมวน้อยเลย แมวน้อยเข้าไปใกล้แมวขาว แล้วกล่าวว่า ข้าตายมาแล้ว10,000 ครั้ง แมวขาวเอ่ยเพียงคำเดียวว่า อ๋อ แมวน้อยรู้สึกโกรธขึ้นมา เพราะว่าแมวน้อยชอบตัวเองที่สุด วันแล้ววันเล่า แมวน้อยเที่ยวไปหาแมวขาว และกล่าวว่า เธอยังอยู่ ไม่ถึงแม้แต่หนึ่งชาติ ไม่ใช่หรือ แมวขาวตอบเพียงคำเดียวว่า อ๋อ วันหนึ่ง แมวน้อยตีลังกาสามตลบ ต่อหน้าแมวขาว แล้วกล่าวว่า ข้าเคยเป็นแมวของคณะละครสัตว์ด้วยนะ แมวขาวเอ่ยเพียงคำเดียวว่า อ๋อ ข้าตายมาแล้ว10,000แมวน้อยเอ่ยขึ้นมา แล้วหยุดกลางคัน ก่อนจะกล่าวต่อไปว่า ขออยู่ข้างๆเธอได้ไหม แมวขาวตอบว่า ได้ แล้วแมวน้อยก็อยู่เคียงข้างแมวขาวตลอดมา แมวขาวออกลูก แมวน้อยๆ น่ารักหลายตัว แมวน้อยไม่เคยเอ่ยอีกเลยว่า ข้าตายมาแล้ว10,000แมวน้อย รักแมวขาวกับลูกแมวน้อยๆยิ่งกว่าตัวเอง ต่อมา ลูกแมวน้อยๆก็เติบใหญ่ ต่างแยกย้ายกันไป ลูกๆคงกลายเป็นแมวข้างถนนผู้กล้าหาญแล้วนะ แมวน้อยพูดด้วยความพึงพอใจ จ้ะ แมวขาวกล่าวตอบ พร้อมกับส่งเสียงครางในลำคออย่างอ่อนโยน แมวขาวเริ่มกลายเป็นแมวชรา แมวน้อยส่งเสียงครางในลำคออย่างอ่อนโยน ยิ่งกว่า แมวน้อยคิดว่า อยากมีชีวิตอยู่กับแมวขาวตลอดไป วันหนึ่ง แมวขาวนอนนิ่งนิ่งไม่ไหวติง อยู่ข้างแมวน้อย แมวน้อยร้องไห้เป็นครั้งแรก กลางคืนก็ร้อง กลางวันก็ร้อง ตกค่ำก็ร้องอีก รุ่งเช้าก็ร้องอีก แมวน้อยร้องไห้10,000 รอบ รุ่งเช้าก็ร้อง ตกค่ำก็ร้อง จนถึงเที่ยงวันของวันหนึ่ง แมวน้อยจึงหยุดร้องไห้ แมวน้อยนอนนิ่งไม่ไหวติง อยู่ข้างแมวขาว แมวน้อยไม่กลับชาติมาเกิดอีกแล้ว